สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพฤหัสที่ เก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง กันเหมือนเคย โอเค สำหรับยูโรนะครับ เราก็เห็นอยู่ตลาดยังติดอยู่ใน Balancing ซึ่ง Balancing มาแล้วครบเมื่อวานนี้เป็นวันที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า Bias ก็จะต้องเป็น Neutral ต่อไปนะครับ แต่วันนี้เนี่ยมีข่าวสำคัญของฝั่งยุโรป รวมถึงที่อเมริกาก็จะมี unemployment report ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ล้วนแต่มีข่าวสำคัญพอสมควรที่อาจจะสามารถทำให้ตลาดนั้น move เป็น directional move ได้ โดยถ้าหากว่าข่าวนั้นเป็นข่าวที่ดีและส่งผลบวกกับยูโร มันอาจจะเบรกออกจาก balancing area ขึ้นด้านบนก็ได้ เนื่องจากว่ามันอยู่ใกล้กับขอบบนของ balancing area นะครับ แต่ทีนี้ถึงแม้ว่าจะพยายามเบรก หน้าที่ของเราก็คือจำเป็นต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ให้ดีว่ามันเบรก มันเบรกได้จริงหรือเปล่า หรือมันอาจจะมีแนวโน้มที่จะ fail นะครับ เพราะว่า balancing breakout หรือว่า fail breakout เนี่ยล้วนแต่เป็น trade setup ที่ดีทั้งคู่ เนื่องจากว่า range มันจะค่อนข้างกว้าง ถ้าเบรกได้มันก็จะ expand range ขึ้นสู่ upside ได้ค่อนข้างดี พูดง่ายๆคือมันก็จะเป็นเทรนในระยะสั้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแบบนี้แหละ เวลาที่มัน break down เห็นไหมครับ มันก็จะ expand range ลงไปค่อนข้างดี breakout ก็เหมือนกัน แต่ถึงแม้ว่ามันจะ fail นะครับ เวลาที่มัน fail ปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ fail ปุ๊บกลับเข้ามา ก็จะมี range ที่ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันในการเทรด เพราะว่า target ก็คือขอบล่างของ balancing area หรือว่าใกล้ๆนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มีข่าวสำคัญ มอนิเตอร์ดูให้ดี ว่าตลาดนั้นจะเบรกหรือไม่ แต่ข่าวน่าจะส่งผลทำให้ตลาดนั้น move เป็น directional move ได้ ถึงแม้ว่าจะไม่เบรก แต่เราก็อาจจะเห็น move ที่ค่อนข้างดี หน้าตาอาจจะประมาณนี้ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโร ปอนด์ดอลลาร์เองก็เช่นเดียวกันนะครับ ยังติดอยู่ใน balancing แล้ววันนี้มีข่าวสำคัญเหมือนกับยูโรนะครับ เพราะฉะนั้นสั้นๆ ตลาดอาจจะเบรกก็ได้ ซึ่งเคสสำหรับปอนด์ดอลลาร์อยู่ตรงกลาง range พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ให้ดี ว่าถ้ามันเบรกเนี่ยมันจะ fail หรือไม่ เพราะก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเบรกจริงหรือว่า fail ก็จะมี range ที่ดีมากทั้งคู่นะครับ โอเค นี่คือปอนด์ดอลลาร์สำหรับทองคำนะครับ ข่าวในฝั่งยุโรปและอเมริกาก็อาจจะส่งผลกับทองคำเช่นเดียวกัน Fail Breakout Pattern ข่าวที่แล้ว อนุมานว่ามันอาจจะลงมาถึง target แล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าแถวๆนี้คือขอบล่างของ balancing area เช่นเดียวกัน ตอนนี้ตลาดกลับมา balancing อยู่ในกรอบแคบๆ แถวๆ เอช วี เอ็น เพราะฉะนั้นถ้าข่าว effect กับทองคำด้วย เราก็อาจจะเห็นทองคำเบรกออกจาก balancing area ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นสั้นๆ เท่านี้สำหรับทองคำ Bitcoin balancing มาแล้ว ยี่สิบหก วัน ก็เลยจำเป็นต้องปรับ time frame นะครับ จาก daily กลายเป็น สี่ ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ย range มันจะแคบค่อนข้างมาก ตราบใดที่ยังติดอยู่ใน balancing นี้ทำอะไรไม่ได้นะครับจำเป็นต้องรอ ถ้าจะเทรดก็เทรด short term นะครับ ขอบบนขอบล่างของ balancing area คือ good trade location แต่ถ้าสามารถเบรกได้ขอให้นึกดูนะครับ การที่ตลาดนั้น balancing นานขนาดนี้มันก็เหมือนกับเราเอามือไปบีบไส้กรอกนะครับ ถ้าบีบแรงๆปุ๊บ ถ้ามันเบรกออกไป มันก็จะเบรกได้ค่อนข้างดี ด้วยความที่ range มันบีบแคบมานานมากพอสมควร เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกได้ เราน่าจะเห็น directional move หรือว่า trend ในระยะสั้นค่อนข้างดีสำหรับ Bitcoin เองก็เช่นกัน เพราะฉะนั้น move แบบนั้นเราไม่ควรพลาดจำเป็นต้อง monitor สถานการณ์ต่อไปนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้สั้นๆสำหรับ Market Analysis ในวันนี้